นะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะอามือนี้อ่าเราจะมาอัปเดตในการที่ออกกำลังกายนะคะกายบริหารหน้าท้องที่ว่ามีน้องบอกว่ายายอัปเดตให้ดูหน่อยว่าหน้าท้องยายอ่ะเออการที่ยายออกลูกหลอดตัวนี้นะคะลูกหลอดตัวนี้เนาะลูกกลิ้งแบบเนี่ยเนาะเออแล้วมันได้ผลขนาดไหนเขาก็เลยจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าแต่แต่แต่บอกเลยว่ายายบนไม่ได้ทำตัวนี้ตัวเดียวนะคะเขาจะมาสอนวิธีหรือว่าพาทำวิธีออกกำลังกายแบบหน้าท้องโดยตรงนะคะยายบนจะเน้นหน้าท้องกับตรงกล้ามกล้ามกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะรังผึ้งตรงนี้ไม่ให้มันหย่อน อืมนั่นแหละให้มันฟิตขึ้นนะนะทุกคนแล้วก็ให้อ่ากล้ามท้องเราก็ชับให้มันมีร่องสิบเอ็ดหรือว่ามีซิแพคนิดนึงแล้วก็หน้าท้องมันแบนแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังบ่ไม่ไม่ไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะแต่เราก็จะพยายามไปเรื่อยๆแต่ก็ถือว่าได้ได้ในระดับหนึ่งอยู่มื้อนี้จะมาพาเห็ดวิธีลดหน้าท้องโดยตรงนะคะเราจะทำข้างละยี่สิบนะคะประมาณสี่เซตนะคะสี่เซตก็คือข้างละยี่สิบข้างละยี่สิบข้างละสองข้างละสองก็เป็นสี่นะคะก็เป็นสี่เซตอ่ะมาเบิ่งว่าวิธีเฮาจะเฮ็ดแบบใดนะคะอ่าขั้นแรกนะคะนี่เห็นปะทุกคนนี่คือเป็นเป็นหุ่นของยายบนนะคะตัวนี้เลยอันนี้เราจะใส่แค่ชุดชุดออกกำลังกายโดยตรงนะคะทุกคนก็บ่รู้ว่าได้ยินเสียงบ่เนาะอ่ะอันนี้เราก็จะวอร์มนิดนึงนะคะอยากให้เหงื่อออกหลายๆเราก็เฮ็ดเฮ็ดแห้งๆนะคะออกแบบแรงๆอ่าวันนี้เราก็จะขึ้นเด้อวันนี้ทุกคนขึ้นเด้อก็คือเราจะเอามือประกบกันแบบนี้นะคะประกบกันแบบนี้แล้วเราก็จะทำแบบนี้คือคือแยกขาซ้ายไปข้างหน้าขาขวาอยู่ข้างหลังเราก็จะงอเข่าขึ้นมานะคะข้างละยี่สิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเขาก็จะเปลี่ยนนะคะก็จะมาเอาขาขวาข้างหน้าขาซ้ายอยู่ข้างหลังนะคะเอ็นนิดนึงนะคะมือประสานกันแบบนี้นะคะอย่างนี้นะทุกคนอ่าหนึ่งสองหนึ่งสอง หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่าเราก็จะเปลี่ยน นะคะเปลี่ยนมาเอาท่านี้อีกนะคะ อ่าข้างนี้ ขาซ้ายไปข้างหน้าขาขวาอยู่ข้างหลังนะคะมือประสานไปแบบนี้นะคะ อ่าทีนี้เราก็จะ ยันขานะคะ อ่าหนึ่งสอง เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เพราะเขาครบยี่สิบอันนี้คือสองนะคะได้สองเซตสาม เตรียมข้างนี้นะคะเอาขาคนนี้ไปข้างหน้าเหมือนเดิม ข้างหลังเหมือนเดิม ว่าแม่นมา ว่าแม่นมาบ่เมื่อยเด้ทุกคน เบิ่งเหงื่อ เบิ่งเหงื่อให้ปวด เปียกเบิด อันนี้ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆสำหรับตัว ลูกล้อลูกกลิ้งนะคะ โอ้ยบน ท้ายอันนี้มันย้อนแสงทุกคน มันย้อนแสงเนาะ เอาเป็นลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งของเราก็จะ ประมาณนี้เดี๋ยวบนจะเห็นสาธิตให้เบิ่งนิดนึงนะคะ สำหรับคนอยาก อยากเล่นลูกกลิ้งลูกกลิ้ง อันนี้จะเป็นที่รองนะคะทุกคน เป็นที่รอง อันนี้คือ ท้องของยายบุญนะคะตอนนี้มันก็ มันก็จะเหลืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้เริ่มจะมีมีร่องแล้วนะคะทุกคน เริ่มจะมีร่องแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆพัฒนาพัฒนานะคะทุกคน พัฒนาไปเรื่อยๆก่อนเนาะ นี่คือเฮาวิธีเฮาจะ ออกลูกลูกกลิ้งนะคะ ถ้าเฮาเน้น ถ้าเฮาเน้นกล้ามแขนตรงนี้เฮาก็จะ ไม่ต้องไม่ต้องออกไม่ต้องออกตัวยืดมาก นะคะก็จะประมาณนี้ ใช่ไหม นี่ ประมาณนี้ทุกคน แต่มันจะเจ็บตรง เขาเรียกว่าหัวเน่าบ่ อ่าปีกมดลูกเนี่ย ทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆแต่ยายบนว่า มันจะเจ็บส่วนนี้มาก เจ็บส่วนนี้แห้งนะคะทุกคน แต่มันก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคนะ เอาล่ะอันนี้คือเป็นลูกลูกลูก ลูกกลิ้งนะคะอันนี้คือลูกกลิ้ง อ่ะ แต่ยายบนชอบแบบว่า อ่าได้บริหารทั้ง ทั้งตัวมากกว่านะคะทั้งตัวมากกว่ามันจะแบบอ่าได้ ได้เขาเรียกว่าอะไรได้อรรถรส มันจะทำ สนุกกว่านะเนี่ยทุกคน เนี่ย เราเราก็จะออกได้หลายๆอย่างนะ อันนี้ชุดก็สีบ้อแน่นเนาะมันจะยืดนะคะ ชุดนี้มันจะยืด โอ้โหเหงื่อ ใช้เวลาว่างนะคะที่เวลาเฮาอยู่บ้านนี่แหละ เวลาว่างเฮาอยู่บ้านแล้วเฮาสามารถเฮ็ดได้นะแต่ยายบนเนี่ยชอบท่านี้มากเนี่ย คือมันได้เหงื่อ นะคะทุกคน เห็นบ่มันจะ นี่ท้องเรามันจะขึ้นมาอย่างนี้ มันสิให้เขาเบ่งหน้าท้องนะเบ่งหน้าท้องแล้วก็ตรงนี้มันก็จะขึ้นมา ทุกคนมันมันอันนี้มันก็จะ ท่านี้มันจะเอียง เอียงตัว เนาะ ยาววา ยาววาทุกคน เหงื่อ หืม ไหลเข้าปากเข้าคอ เข้มเลยอ่ะ สุดยอด เห็นไหมทุกคนท้อง เริ่ม แค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นแหละ รับรองว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตกหมดทุกคนเนี่ยท่าง่ายๆท่าเนี่ย เนี่ยท่าง่ายๆท่านี่เลยเนี่ยนะ แนะนำมาค่ะผู้ใด บ่มีเวลานะแค่ยืนไม่ต้องใส่ดนตรีก็ได้นะคะเอาให้มันเป็นจังหวะนิดนึง จังสิทุกคน เห็นบ่ เนี่ย เนี่ย เนี่ยมันก็จะแบบท้องเขามันก็จะ โอเคนะตามนั้นนะคะทุกคนโอ้ยอย่ามานอน เนี่ยอย่ามงมง โอ้ย อ่ะบ๊ายบายทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อวันละสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีครั้งละ เนี่ย คางคางละยี่สิบครั้งแล้วก็เปลี่ยนท่าเอาข้างซ้ายข้างซ้ายยี่สิบพอมันครบยี่สิบเปลี่ยนมาข้างขวายี่สิบ ครบยี่สิบเปลี่ยนไปข้างซ้ายยี่สิบเอาแค่สี่เซตพอเซตเลย ข้างละยี่สิบครั้ง ข้างละยี่สิบครั้งข้างละสองเซตสองเซตเป็นสี่เซตทำทุกวัน ถ้าเบิ่งผลงานผลผลของการที่เรา ผลของการที่เราลด ลดหน้าท้องเนี่ยมันมันมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน โอเคตามนั้นจ้า บ๊ายบาย